สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมโดยสารมากับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ก็ออกมาจากสถานีบางอ้อ ตอนนี้เดินทางมาที่ย่านบางโพ เดี๋ยวจะไปต่อเรือนะครับที่ท่าเรือบางโพ ด้านข้างวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ก็เป็นฝั่งกรุงเทพฝั่งพระนคร คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณแยกเกียกกาย ก็จะพาดูหลายๆมุมนะครับ ที่พอจะถ่ายคลิปได้ ล่าสุดตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนต่อชิ้นส่วนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วชิ้นส่วนสะพานนะครับ ก็จะเป็นแบบหล่อสำเร็จจากโรงงานนะ แล้วก็นำมาติดตั้ง วิธีนี้นะครับ ก็จะทำให้งานก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็วนะ ปัจจุบันก็จะนิยมกันนะครับ วิธีต่อชิ้นส่วนของสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งแบบ balance cantilever การติดตั้งแบบ balance แบบนี้นะครับ ก็คือวิธีนี้มักจะใช้ในกรณีที่เสาตอม่อจะมีระยะห่างกันนะครับ อย่างเช่น การสร้างสะพานข้ามแม่น้ำข้ามคลองนะครับ หรือว่าพวกทางด่วนอะไรพวกนี้จะข้ามทางด่วน ซึ่งเสาตอม่อจะห่างมากๆเลย การก่อสร้างสะพานแบบนี้ ก็โดยวิธีเพิ่มส่วนยื่นออกไปนะครับ ทั้งสองข้างของเสาตอม่อ โดยในส่วนที่ยื่นออกไปก็จะมีการดึงลวดอัดแรง เพื่อต้านกับน้ำหนักของส่วนที่ยื่น เมื่อขั้นตอนการก่อสร้างถึงชิ้นสุดท้าย ก็จะทำการดึงลวดช่วงกลาง เพื่อรับน้ำหนักที่เกิดจากโครงสร้างต่อเนื่อง เป็นอีกหลาย ๆ ที่นะครับที่ผมไปถ่ายทำแล้วเจอนะ อย่างเช่น ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะ ที่ข้ามสะพานภูมิพลนี่นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเขาจะต่อชิ้นส่วนสะพานเนี่ยทั้งสองฝั่งนะ จากเสาตอม่อเนี่ยยื่นออกเท่าๆกันนะครับ เพื่อให้มัน balance นะ เหมือนกับตาชั่งเนี่ยแหละต่อด้านซ้ายก็ต้องต่อด้านขวาด้วยนะครับ ให้มันเกิดการ balance กัน วิธีนี้ก็เลยเรียกว่านะครับ balance cantilever นะ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกาย ซึ่งอยู่ในงานก่อสร้างช่วงที่ 2 ผู้รับจ้างนะครับก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัด ปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดตั้งชิ้นส่วนสะพานสำเร็จรูป ซึ่งเป็นเสาหลักสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานนี้นะครับจะมีขนาด 6 ช่องจราจร มีระยะทางยาว 356 เมตร เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2565 และได้มีการก่อสร้างท่าเรือเกียกกายชั่วคราว เพื่อหลบการก่อสร้างของสะพาน โดยได้ทำทางเดินเข้าท่าเรือเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารเรือด่วนเป็นการชั่วคราว โดยสะพานจะก่อสร้างคล่อมท่าเรือเกียกกาย จุดเริ่มต้นจากถนนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปลงฝั่งธนบุรี การก่อสร้างสะพานเกียกกายก็เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรในฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร โดยมีการปรับแบบใหม่ โดยให้สะพานด้านฝั่งธนบุรีไปชิดกับวัดฉัตรแก้วจงกลมณี และตัวสะพาน ฝั่งแยกเกียกกายนะครับ หรือว่าฝั่งพระนครนะ ให้ไปใช้พื้นที่ของวัดแก้วฟ้าจุฬามณี 7 เมตร ทำให้เปิดมุมมองของรัฐสภามากขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ ก็จะมีรถยนต์วิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มากขึ้นนะครับ ก็ประมาณ 36,000 คันต่อชั่วโมง ปัจจุบันรองรับได้เพียง 30,000 คันต่อชั่วโมง จึงมีความจำเป็นนะครับ ต้องสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มเติม เพื่อลดการจราจรที่ติดขัด โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกาย กรุงเทพมหานครก็มีแผนที่จะก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2547 และคณะกรรมการโครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกาย เห็นชอบเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 ตามแบบที่กรุงเทพมหานครได้นำเสนอ ก็จึงได้เริ่มก่อสร้างช่วงกลางปี 2565 ที่ผ่านมา ด้วยงบประมาณการก่อสร้าง 2,527 ล้านบาท โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกาย ก็แบ่งงานก่อสร้างออกเป็น 3 ช่วง 3 สัญญาดังนี้ ช่วงที่ 1 ก่อสร้างทางยกระดับและถนนพื้นราบอยู่ในฝั่งธนบุรี ช่วงถนนรถไฟสายใต้ ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์ถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทาง 1.1 กิโลเมตร ช่วงที่ 2 ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งธนบุรีถึงฝั่งพระนคร ข้างวัดแก้วฟ้าจุฬามณีระยะทาง 356 เมตร ช่วงที่ 3 ก่อสร้างทางยกระดับและถนนพื้นราบฝั่งพระนคร จากวัดแก้วฟ้าจุฬามณีถึงแยกสะพานแดงระยะทาง 1.4 กิโลเมตร สำหรับงานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ก็เป็นงานก่อสร้าง ที่สร้างทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกาย หลังเริ่มการก่อสร้างมาเกือบ2 ปีนะครับ งานส่วนใหญ่ก็ก่อสร้างในฝั่งธนบุรีสำหรับเสาตอหม้อหลักของสะพานจะตั้งอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองต้นนะครับสองฝั่งนะฝั่งธนกับฝั่งพระนคร ในฝั่งพระนคร1ต้นนะครับ แล้วก็ฝั่งธนบุรี1ต้น หากการก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะช่วยแบ่งเบาการจราจรบนสะพานพระราม 7และสะพานกรุงธนบุรี รวมถึงการจราจรบริเวณโดยรอบ โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกาย มีแผนกำหนดเปิดใช้นะครับ ประมาณปี 2569ก็เป็นมุมมองนะครับจากเรือโดยสารนะ ที่มองไปยังฝั่งธนบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้าง ในฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ ผมว่าตัวสะพานก็น่าจะเสร็จตามแผนนะ ประมาณปลายปีหน้าก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพนะครับ งานก่อสร้างตรงถนนจรัญสนิทวงศ์ฝั่งขาออก ก็เคลียร์พื้นที่นะครับ เตรียมขุดหลุม ด้านนี้ก็เป็นฝั่งขาเข้าของถนนจรัญสนิทวงศ์ ก็มีหล่อเสานะครับ ได้หลายต้นแล้วนะ ด้านนี้เป็นฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา คลิปนี้ ก็พามาชมนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายนะครับ ก็เริ่มต่อชิ้นส่วน อีกไม่นานนะครับ ก็จะเห็นชิ้นส่วนที่ยื่นออกไปนะ ไปเรื่อยๆนะครับ จนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ก็รอชมกันนะครับ ยังไงแล้วจะนำความคืบหน้ามาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไป สำหรับความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกาย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ